ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเติมเกมนะครับผมร้านที่มีชื่อว่า Stella Go Plus นะครับผมร้านนี้นะครับผมมีเกมมากหน้าหลายตาให้ทุกคนเลือกเติมกันนะครับผมรวมถึงราคาก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับและปลอดภัยไว้ใจได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกๆนะผมก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมผมก็ยังใช้บริการอยู่เองนะครับผมถ้าใครอยากถูกกว่าเติมเองก็ต้องร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะ
Okay.
ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซาน สาม ดี เอ้ยมันไม่ใช่ สาม ดี มันคือเกม สอง ดี กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาอยู่กันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะฮะช่วงนี้ก็จะดีดๆนิดนึงนะครับผมโอ้โห ก็วันนี้นะครับผมเราเอ้ยเราพูดไปแล้วนี่หว่า วันนี้เราเป็นอะไรวะเนี่ยพูดผิดบ่อยจริงๆนะทุกคนนะก็วันนี้นะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับมันไม่ใช่ตัวละครใหม่ <laughs> โอ้ยผิดอีกแล้วเนี่ยอะไรวะ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
มันเป็นตัวละครเก่านะผมที่มีร่างสองนั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครนางเงือกน้อยนั่นเองนะครับผมตบชั้นบนชั้นล่างนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งผมชอบตัวละครตัวนี้มากๆเลยไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าแต่ที่รู้เลยนะครับผมพอเป็นร่างสองปุ๊บนะครับ skill ตัวนี้จะมีเพิ่มมาสองอย่างทีเดียวเชียวผมชอบมากๆน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่านะผมที่เพิ่มมาสอง skill นะถ้าผมผิดไปก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมโอเคซึ่งก็จะมาพร้อมกับแพ็คเติมเงินตรงนี้นั่นเองนะครับผมที่ได้เศษตัวละครมาสิบเศษละกันนะครับ ซึ่งตัวละครมันก็จะมากับเป็นตู้นะครับผมก็คือตู้ไออิดแล้วก็ตู้เหมาจิ้นด้วยนะครับผมรวมถึงตัวมันเองนะครับผมสำหรับตัวละครนางเงือกน้อยเองนะฮะซึ่งตัวละครตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ที่รู้น่าจะเป็นตัวละครที่เฝ้าหอแล้วกันนะครับผม นี่ครับผมตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมตัวละครตัวนี้จะเก่งมากๆในโหมดสิบ สิบอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องมีร่างสองตัวนี้ก็จะเก่งอยู่แล้วนะครับผมเออแต่พอมีร่างสองปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเก่งขึ้นมากๆนะทุกคนนะเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันเก่งเพิ่มขึ้นยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับซึ่งพอเป็นร่างสองผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมซึ่งโมเดลสำหรับผมเนี่ยคือดีมากๆเว้ยคือพอเป็นร่างหนึ่งร่างเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเฉยๆมากๆนะทุกคนนะดูดิโมเดลมันโคตรแบบเฉยๆอะแต่พอมาร่างนี้ปั๊บผมน่ารักทันทีนะครับผมคือแบบสวยสดงดงามมากๆนะทุกคนนะ และพออัพเป็นร่างนี้เนี่ยผมคุณสมบัติทุกอย่างผมบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ skill ที่ห้านะครับผมความน่าจะเป็นในการเพิ่มขึ้นครับผมของ skill ของมันนะผมจะเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมจากเดิมนะครับผมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะโอ้โหคือเพิ่มเยอะมากเพิ่มมาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย และอีก skill นึงก็คือ skill ที่หกนะครับผม ลดร่างจริงวิญญาณยุทธของเป้าหมายผมสามสิบแต้มเลยทีเดียวเชียว และตอนแรกนะผมลดแค่สิบแต้มยังเก่งขนาดนี้ถ้าสามสิบแต้มจะเก่งขนาดไหนครับผมซึ่งผมพูดตรงเลยนะครับผมน่าจะติด meta แน่ๆอยู่แล้วผมตัวละครตัวนี้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าติด meta ในโหมด Arena ห้าห้า หรือเปล่านะครับผมแต่ที่รู้คือติด meta ในโหมด สิบ สิบ แน่นอนนะครับผมคือ skill มันเก่งแบบเวอร์ๆจริงๆนะครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะซึ่งก็น่ารักแบบ คือน่ารักกว่าเดิมอ่ะเอาจริงๆดีกว่าผมผมว่าน่ารักกว่าเดิมนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันก็ผมมาดูซิว่า rate ในเกมนี้ผมจะยังดีอยู่หรือเปล่านะทุกคนนะ เรามาเริ่มกันเลยจ้า สุ่มกันรอบแรกกันเลยครับผมออกเลยหรือเปล่า ออกเลยหรือเปล่าดูซิออกเลยหรือเปล่าออกเลยออกไหมโอ้โหยังเงียบกิ๊บ ยังเงียบกิ๊บลองสักแอะเลยเพราะนุ่มนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค รอบแรกก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอแค่สุ่มแค่สิบใบพอแล้วกันนะครับผมเพราะว่าขออนุญาตเก็บหน่อยแล้วกันนะครับผมรอกิจกรรมอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นมากมายผมเข้ามารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ๆเฉยๆนะครับผมแล้วก็รีวิวร่างสองใหม่ๆเหมือนเดิมนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ทยอยเอาร่างสองตัวเก่าๆเริ่มมาแหละทุกคนเดี๋ยวก็อดใจรอกันหน่อยละกันนะครับผมอีกไม่นานเดี๋ยวก็น่าจะมาครบแล้วกันเนาะ ซึ่งตัวละครตัวนี้อย่างที่อ่าน skill มานะครับผมความน่าเป็นคือของเขาเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับผมคือแบบเปอร์เซ็นต์จาก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเพิ่มมาสามสิบแต้มจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคือเพิ่มเยอะมากๆนะทุกคนนะคือเลยผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าติด meta อยู่แล้วผมสำหรับนางเงือกเนาะเออแต่ไม่รู้นะครับผมว่าจะติด meta ในโหมด ห้าห้า ธรรมดาหรือเปล่าผมต้องมารอติดตามกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมซึ่งกว่าจะมาไทยก็อีกนานพอสมควรเลยทุกคนก็อดใจรอกันหน่อยละกันนะฮะถามว่าโหดไหมโหดแน่นอนนะครับผมโอเค สุ่มไปรัวๆนี่เนี่ยนี่เนี่ยโหอุตส่าห์ชวนคุยมานานมากๆนะทุกคนนะยังไม่ออกเลยวะนี่ห้าใบผ่านไปแล้วนะทุกคนนะสุ่มไปห้าสิบครั้งนะทุกคนนะโอ้โหคือจะเกลืออะไรขนาดนี้เนี่ย skip ไปเลยละกันโอเคผมออกมาตรง rate ซะด้วยโอ้โหตรง rate ก็บ้าแล้วแม่งเอยมาได้ยังไงตัวนี้ไอ้ห่าเหมาจิ้นไม่มาอาอินไม่มานะฮะนางเงือกไม่มาแต่ตัวนอก rate จะกลับมาทั้งนั้นโอ้โห บ้าบอจริงๆเลยเชียวโอเคนอก rate อีกแล้วหรอ เฮ้ย ผมถามจริงเหอะนะ มันไม่ใช่ rate นี้สิทุกคนผมรู้สึกว่าผมน่าจะเกลือว่ะคลิปนี้นะ ผมว่าจะเกลือแน่ๆเลยว่ะโอ้โหเปิดไปรัวๆกันหน่อยเปิดไปกันก่อนกันก่อนอีกนิดนึงโอเคไอ้อีน้องไปที่เรียบร้อยครับผมนึกว่าจะตัวนอก rate ซะแล้ว ยังดีครับผมที่ได้ใน rate นะฮะซึ่งวันนี้เราดวงไม่ดีเลยว่ะในการสุ่มรหัสเซิร์ฟจีนนะครับผมโคตรจะเกลือ โคตรเกลือบอกเลยวันนี้โคตรเกลือ สุ่มไปอีกเปิดไปอีกรอบมาไหมยังไม่มานะครับผมโอ้โหนางเงือกก็คือไม่โผล่มาเลยนะครับรู้ว่ามันเก่งขึ้นนะครับผมเจมก็เลยบอกว่าขออนุญาตไม่เอามันออกมาเลยละกันนะฮะโอ้โห ซึ่งได้เยกวนมาอีกตัวละครหนึ่งโอ้โหมาทำไมให้ไอ้บ้านนานเหรอน้อง ซึ่งเยกวนก็เพิ่งมีร่างสองไม่นานมานี้นะครับผมก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งพอสมควรนะฮะตัวละครตัวนี้เนาะแต่ตัวนี้ที่ใหม่ล่าสุดเลยนางเงือกของเราก็น่าติด meta อยู่แล้วนะครับตัวนี้เลยนะจ๊ะไหนว่าหายไปไหนนี่ครับผมโอ้โหน่ารักว่ะทุกคนไม่สามารถ move on ได้จริงๆนะครับรวมถึงตอนที่ผมอ่าน skill ครั้งแรกเนี่ยแม่งโคตรเวอร์เว้ยทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนใช้หรอกมั้งเพราะว่ามันเพิ่งทำนะครับผมเดี๋ยวลองดูโหมดสิบ สิบซิว่ายังมีคนใช้อยู่หรือเปล่านะครับ โหมดสิบ สิบก็ยังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีหรอ อาจจะกลับมาก็ได้นะทุกคนนะอาจจะกลับมาในเร็วๆนี้ผมเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเอ้ยยังมีคนเล่นอยู่ผมซีซั่นที่แล้วยังมีคนใช้งานอยู่นะฮะนี่เลย ยังมีคนเล่นอยู่ผมบอกแล้วตัวมันยังเล่นได้อยู่นะครับผมและยิ่งมาร่างสองอีกนะครับผมบอกตรงว่าติด meta แน่นอนนะฮะโอ้โห รอดูกันได้เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้นะ เห็นไหมผมยังติด meta อยู่นะครับผมยังติด meta อยู่นะฮะเออว่ะถือว่า work เลยถือว่าแจ่มมากๆนะครับผมถือว่าดี ถือว่าดีจัดๆตอนนี้ ก็มีเยกวนมาแทนที่มันอยู่นะสำหรับตัวละครนางเงือกเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ตก meta ขนาดนั้นนะทุกคนนะโอเค ซึ่งก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มออกจากหมวดสิบ สิบไปแล้วนะครับผมดูเสียอันดับก็มีประมาณ สองถึงสาม คนเองนะ แต่อีกไม่นานหรอกผมว่าน่าจะกลับมาแน่นอนนะครับผมสำหรับนางเงือกนะครับน่าจะมาทวงบัลลังก์ของเขาได้แน่นอนนะฮะเพราะว่า skill ที่ ห้า แล้วก็ skill ที่หกของเขาคือช่วยเพื่อนได้โคตรดีแน่ๆนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงนี้เลยละกันครับผมสำหรับคลิปวันนี้เอ้ยพูดไปอีกแล้วนี่หว่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้เพียงนี้เลยบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.